สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมช่อง CampingkinTeaw ทาง YouTube นะครับ CampingkinTeaw จะมารีวิวหาดน้ำริน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะครับ หาดน้ำรินนี่สามารถที่จะเข้าได้หลายทางนะครับ จาก ถนนเส้นสาย3สุขุมวิทนะครับ จะ เข้ามาจากทางด้านนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาจากทางด้านระยองก็ได้นะครับ ตามพวกนี้ก็จะมีซอยเข้าได้อีกหลายทางนะครับ แต่ว่า CampingkinTeaw จะ รีวิวตั้งแต่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นทางลงหาดนะครับ ทางลงของหาดน้ำรินนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น สี่แยกไฟแดงเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ CampingkinTeaw จะเริ่มรีวิวตั้งแต่ตรงนี้ นะครับพอดีว่าวิ่งมาจากทางนู้นนะครับ ก็ จะเลี้ยวเข้ามา ทางซ้ายนี่ แล้วก็ลงมานี่นะครับ แล้วก็ จะไปทางซ้ายของหาด ถ้าเกิดว่าวิ่งลงมา แคมปิ้งเที่ยวจะไปทางซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มรีวิวตั้งแต่ปลายสุดตรงนี้นะครับ ปลายสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ของปลายสุดตรงนี้ ที่ใครมาก็ น่าที่จะ มาถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูปปั้นของ ครอบครัวปลาพยูนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี พื้นที่เล็กๆที่ใครสนใจที่จะมากางเต็นท์เป็น ของชาวบ้านนะครับ ที่ชาวบ้านเขาดูแลอยู่ตรงเนี้ยนะครับ สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวแคมปิ้งกินเที่ยวจะให้ข้อมูลไปด้วยนะครับ บริเวณนี้ก็มีร้านอาหารหลายๆร้านนะครับ แล้วก็จะมา รีวิวทางด้านนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแนวต้นสนเยอะมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้นสนแล้วก็มีร้านอาหาร ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ที่น่ามานอนพักผ่อนมากนะครับ ถ้าเทียบกันกับฝั่งทางซีกนู้นนะครับ ด้านนี้จะร่มรื่นมากกว่าเยอะเลยนะครับ มีต้นสนตลอดแนวเลยนะครับ แต่ว่ามันวิ่งลงไปได้อีกไม่ไกลนะครับ มันก็มาสุดแล้ว ตรงนี้จะเป็นที่ของรีสอร์ทเขานะครับ ก็แคมปิ้งกินเที่ยวก็จะรีวิวมาจนถึงตรงนี้นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับ จะเป็นสี่แยกไฟแดงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ ลงไปอีกนิดเดียวนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นหาดน้ำรินแล้วนะครับ มองเห็นป้ายอยู่แต่ไกลเลยนะครับ มีไปได้ทั้งทางขวาและทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขับไปทางซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มรีวิวจาก ตรงปลายสุดของทางด้านนี้นะครับ ทางด้านซ้ายนี้นะครับ ตรงปลายสุดนะครับ จะมาสุดที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ เป็นสวนสาธารณะนะครับ ไม่ใช่รีสอร์ทนะครับ นี่คือสวนสาธารณะของหาดน้ำรินนะครับ บริเวณตรงปลายนี่ก็จะมีร้านอาหารนะครับ สามารถที่จะมานั่งสั่งอาหารนั่งทานริมทะเลได้นะครับ ถ้าใครต้องการจะเข้าห้องน้ำนะครับ เดินเข้าไปทางสวนสาธารณะทางซ้ายนี่นะครับ ก็จะมีห้องน้ำสาธารณะอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าแคมปิ้งกินเที่ยวไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ เสียค่าบริการ 5 บาทนะครับ นี่นะครับจะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ปลายสุดของสวนสาธารณะนะครับ ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของหาดน้ำรินนะครับ คือเป็นพยูนแฟมิลี่นะครับ หรือว่าครอบครัวพยูนนั่นเองนะครับ จะอยู่ข้างบน โขดหินแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วง หน้าร้อนน้ำลงเวลากลางวันนะครับ สามารถที่จะเดินไปถ่ายรูปกันได้นะครับ แต่ว่าตอนที่แคมปิ้งกินเที่ยวไปนะครับ น้ำขึ้นนะครับ น้ำแรงด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่สามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าควรจะมากันหลายๆคนหน่อยนะครับ มาหลายๆเต็นท์หน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดนะครับ มีไฟ ตามเสาตอนกลางคืนก็ไม่มืดนะครับ ป้าคนที่เขาดูแลตรงนี้เขาก็จะนอนอยู่ตรงนี้ครับด้วยนะฮะ ห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นริมทะเลนะครับ ก็เป็น ที่ของชาวบ้านนะครับ ที่สามารถที่จะกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ ก็ให้มาติดต่อกับ ป้าคนที่เขาเป็นเจ้าของตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้นะครับ ตอนกลางคืนก็จะมีไฟจากเสาไฟที่เขา ติดตั้งเอาไว้นะครับ ห้องน้ำก็จะไปใช้ห้องน้ำของทาง สวนสุขภาพตรงนู้นทางขวานู่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมากางเต็นท์ครับ ป้าเขาก็จะกวาดให้นะครับ ลานตรงนี้นะครับ ป้าเขาจะนอนอยู่ที่บ้านเขาตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้สว่างป้าก็จะเปิดไฟที่ห้อยๆนี้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะนะครับกางเต็นท์ถ้ามากันหลายๆคนหน่อยนะฮะ เราจะขยับขับรถต่อไปอีกนิดนึงนะครับ ให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ จากตรงปลายสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากปลายสุดมาอีกนิดนึงก็จะ มีร้านอาหารมี เตียงผ้าใบไว้คอยบริการเป็นระยะระยะนะครับ ขับรถต่อมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะ รีวิวตรงป้ายที่เราขับรถลงมาจากทางด้านบนนะครับ ลงมาก็จะเจอป้ายหาดน้ำรินนะครับ นี่นะครับ ป้ายยินดีต้อนรับสู่หาดน้ำรินนะครับ ขับรถลงมาจากถนนก็จะมาเจอตรงนี้แหละครับ ตรงนู้นนะครับคือปลายทางซ้ายถ้าเราหันหน้าเข้าทะเลนะครับ เมื่อกี้เราผ่านมาจากทางด้านนู้นนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้เดี๋ยวเราจะไปนะครับ เป็นทางขวานะครับ จากป้ายนะครับ เราจะขับรถต่อไปนะครับ ทางด้านขวานะครับ จะค่อนข้างร่มรื่นกว่าทางด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าจะมี ต้นสนขึ้นเป็นป่าเลยนะครับ ตลอดแนวไปจนสุดเลยนะครับ มีร้านอาหารด้วยนะครับ แต่ว่าถนนค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ เวลาขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตรงนี้คือสุดหาดน้ำรินแล้วนะครับ รถวิ่งมา ผ่านป่าสนมานะครับ แล้วก็มาสุดแค่ตรงเนี้ย แล้วก็ต้องวนกลับแล้วนะครับ